โอเคสวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ahbout Channel นะครับ วันนี้มาอยู่ที่ร้าน ฉัน สาขาเมก้า บางนา เพิ่งเปิดใหม่เลยนะ เป็นร้านเนื้อนะ ใครที่เป็นสายเนื้อต้องลองดูนะ ร้านนี้นะครับผมเขาเพิ่งมาเปิดใหม่เลยนะเพิ่ง
วันนี้ soft opening วันแรก
ไม่ grand เออวันนี้
เอ้ย grand
grand opening วันแรกนะ ก็จะเป็นยังไงก็ฝากไปดูด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ subscribe ให้ด้วย พร้อมแล้วไป อ่าเดี๋ยวเรามาดูเมนูร้านฉันก่อนนะครับผมอ่าก็จะมี appetizer นะก็ของที่เล่นต่างๆนะครับ ก็ special menu นะมาวันนี้ก็คือไอตัวแซนด์วิชนี่ผมไม่สั่งอยู่ละนะก็แต่ว่าตัวที่เป็นลิ้นเนี่ยนะหมด นี่จะมาลองกิน flat iron ก็หมดนะก็เลยสั่งฉันสเต็กมานี่ก็จะเป็น special menu ของเขา แล้วก็สเต็กก็จะเป็นเนื้อเสียบไม้ มีหมูด้วยนะ เขาก็จะมีหมูด้วยนะ ลิ้นย่างหมด ก็มีกระทะร้อน อันนี้จะเป็น set menu อ่า นี่อาหารนี้เขาจะบวก แวต กับ service อีกสิบนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นเมนูข้าวนะครับ ด้านหลัง อาหารจานเดียวเขาเขาก็น่ากินหลายอย่างนะ นี่นี่สั่งข้าวหน้าเนื้อไป มีข้าวผัดมันเนื้อ มีสตู มีหมูสไลด์ มีกะเพราเนี่ยกะเพราเนื้อวากิว เอ้ยแล้วกะเพรานี้จะมีอยู่ไหมกะเพราลิ้นเนี่ย มีแกงกะหรี่ด้วยโอเคถ้าใครจะสั่งไข่ดองเพิ่มก็สี่สิบห้าบาท ก็ของหวานเครื่องดื่มอ่ะอันนี้มันบดทัฟเฟิลนะครับ นอกจากร้านเขาเพิ่งเปิดใหม่เขาก็จะมี
ติดบักนิดหน่อย
ติด bug นิดหน่อยเขาก็เลยให้เรามากินเล่นก่อน แต่เราก็เพิ่งเข้ามานะก็ลองชิมกัน
สำหรับมันบดทรัฟเฟิลนะครับ กลิ่นมันก็ไม่ได้ชัดเจนมาก ก็จะมีกลิ่นทรัฟเฟิลอ่อนๆนะครับ รวมๆแล้วก็อร่อยดีเหมือนกัน
นี่มาแล้วครับ ซุปเห็ดทัฟเฟิลอ่าเสิร์ฟพร้อมแครกเกอร์ด้วย อ่ะคุณยินนี่สิ ตักขึ้นมาสิโอเคก็ถ้วยไม่เล็กไม่ใหญ่ โอเค ซุปเห็ดทัฟเฟิลชิม ซุปเห็ดทัฟเฟิลเสิร์ฟร้อนมาก หอมหอมอืมอร่อยอร่อย ก็จะเป็นเห็ดมากเลยนะแบบรับรู้ถึงเห็ดเลยก็กลิ่นก็จะออกเยอะกว่าที่เป็นตัวมันบดขนมปัง มาแล้วอาหารจานแรกอันนี้จะเป็นสตูเนื้อบวกกับมันบดซอสทัฟเฟิลนะครับ โอเค ก็ น่ากินอยู่ ลองชิมกัน เนื้อก็เข้มข้นนะครับ ชิ้นใหญ่อยู่ นุ่มมากนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อแบบ เนื้อล้วนนะไม่มีติดมัน นะมันก็จะ ก็จะแห้งๆนิดนึงแต่ว่ามันนุ่มมากเออ นุ่มอร่อยอ้อส่วนติดมันก็มีอยู่ นะก็คาๆกันไป มาแล้วอันนี้เป็นเนื้อเป็นเมนู Chunn สเต็กนะครับเป็นเนื้อ tenderloin tenderloin นะตัวสเต็กเสิร์ฟร้อนๆแล้วก็อันนี้จะเป็น ข้าวเปล่าบวกไข่ดอง โอเค อันนี้เขาบอกว่ามันชื่อซอสเวอร์เน็ตนะครับก็คล้ายๆมัสตาร์ดเหมือนกันนะแต่ไม่ได้ฉุนเท่า โอเค อันนี้ข้าวหน้าเนื้อไข่ดอง เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้ม นะโอ้ยมีหอมเจียวด้วย หอมมาก เขาใช้ชื่อว่าฉันโบนะหรือว่าฉันอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ถามเมื่อกี้เขาบอกว่าเนื้อมันคนละส่วนนะ ไม่เหมือนกัน อาจจะใช้ชื่อฉันเหมือนกัน ค่อนข้างหอมนะครับ อืม ก็จะเป็นพริกไทยนะครับออกเค็มๆนิดนึงแต่เนื้อนุ่มมากเลยมีเดียมแร เนื้อนุ่มมากนะครับก็ออกเค็มๆนิดนึงหอมพริกไทยนะก็ ก็ดีนะชิ้นหนาแต่นุ่ม โอเค วันนี้ก็เสิร์ฟแบบแรนิดนึงนะน่าจะบอกเขาได้นะแต่ผมก็ไม่ได้บอกอะไรเขา นะ ชิมกัน ชิมเนื้อก่อน ถ้าเทียบเนื้อก็ เนื้อตัวที่เป็นสเต็กอะจะนุ่มกว่า อันนี้ก็นุ่มเหมือนกันแต่ว่า ได้เคี้ยวๆนิดหนึ่ง ไข่ดอง อืมไข่ดองอร่อยนะ ก็อร่อยดีนะครับกินกับ หอมเจียวหวานๆแล้วก็ไข่ดองเค็มนิดๆนะก็เข้ากันอร่อยดี น้ำจิ้มแจ่วเขาก็โอเคนะครับออกหวานๆนิดนึงแล้วก็เผ็ดปลายๆนะถ้าชอบก็ชอบน้ำจิ้มแจ่วมากกว่าหมูสองตัวเนี่ยถ้าสเต็กเขาจะเสิร์ฟ สเต็กเขาจะเสิร์ฟกับอันเนี้ย อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ละไปดูต้นไปดูต้นคลิปนะครับ นะ ชอบจิ้มกับแจ่วมากกว่าจะครบรสกว่า โอเคจบไปแล้วสำหรับ อี พี นี้นะครับร้านฉันนะก็ใครที่ชอบเนื้อก็มาลองกินกันได้นะก็มีเนื้อหลายแบบนะมีหมูด้วยหมูก็มีนะแต่ไม่ได้ลองสั่งนะครับผมก็เนื่องจากเปิดใหม่ก็จะ ไอ้นี่นิดนึงนะก็อาจจะเลือกเวลาที่ไม่ได้ prime time มาก นะครับผมแล้วก็อาหารเขาเนี่ยค่อนข้าง เสิร์ฟอุณหภูมิแบบปกติเลยนะแบบอุณหภูมิพร้อมกินอ่ะนะถ้าแบบ ถ่ายรูปนานหรือว่าถ่าย TikTok นานก็ อาจจะเย็นไปเลยนะครับผมก็ เพราะฉะนั้นก็แนะนำก็เสิร์ฟปุ๊บกินปั๊บนะก็จะโอเคกว่านะ สายเนื้อลองมาได้นะเมกะบางนา นะครับชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งแถวแถว อ่ายากานิคุไลท์ เอ่อเออตรงข้าม เค เอฟ ซี เออมาได้นะครับวันนี้ลาไปก่อน ฝากไลค์ฝากแชร์ Subscribe เอาเหรอเอออยู่ข้างฮอนโมโนะอ่า ฝากไลค์ฝากแชร์ Subscribe ด้วยบ๊ายบาย มีค่าเสียหายวันนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บาทก็ได้ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะวันสุดท้ายพอดีโชคดีมาก โอเค